สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับหน่วย โลกสวยด้วยสีสัน เด็กๆจำกันได้ไหมคะ ว่ามีสีอะไรกันบ้างจำกันได้ไหมเอ่ย เรามาทบทวนไปพร้อมๆกันนะคะ สีแดง เอ๊ะ สีแดง เด็กๆเคยเห็นจากอะไรบ้างนะ ต่อไป สีเหลือง เด็กๆเคยเห็นจากที่ไหนบ้างคะ และสีเขียว เด็กๆนึกถึงอะไร สีฟ้า เราเห็นจากที่ไหนบ้างนะ สีส้ม เด็กๆนึกถึงอะไรคะ มีสีอะไรอีกนะ เด็กๆช่วยครูหน่อยตอบหน่อยนะคะ ว่ามีสีอะไรบ้าง เด็กๆอย่าลืมส่งคลิปวิดีโอมาให้ครูหน่อยดูด้วยนะคะ ว่าเด็กๆรู้จักสีอะไรบ้าง ในสัปดาห์นี้ครูหน่อยไปก่อนนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ